มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียตอบกลับทันทีหลังกัมพูชาขอโทษ อ้างเมา ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีซัมซุน ลิซัน บินมูซา ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ทหารกัมพูชาออกมาโวยวาย ที่โรงพยาบาลพนมดงรัก เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดสุรินทร์ โดยตอบกลับว่าเราเห็นชัดไม่ได้ปากหวาน แต่มองทหารกัมพูชาไม่มืออาชีพ หมายถึงที่ช่องอานม้า แตกต่างกับทหารไทยที่เป็นสุภาพบุรุษมืออาชีพ โดยไม่ต้องตะโกนไล่ใคร และช่วงจบก่อนบรรยายสรุปตัวแทนทหารไทยชี้แจงเหตุ ช่องอานมาเมื่อวานนี้ กัมพูชาติดต่อเข้ามาขอโทษ อ้างว่าทหารกัมพูชารายนั้นเมา จากนั้นคณะ ไอ โอ ที และกองทัพไทยลงพื้นที่ร่วมกันที่โรงพยาบาลพนมดงรัก เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เพื่อสังเกตการณ์และรับทราบข้อเท็จจริงที่กัมพูชาละเมิดอนุสัญญาเจนีวา ที่ว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลพลเรือนในยามสงคราม โดยมีแพทย์หญิงวรวรรณ กประกิจงาม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาตัวแทนฝ่ายปกครอง ร่วมบรรยายให้คณะและสื่อต่างชาติได้รับทราบถึงผลกระทบทางโรงพยาบาลได้รับ และร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกัมพูชาที่ยิงจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง ตกลงมาใส่พื้นที่ รวมถึงได้รับทราบถึงสถานการณ์ภาพรวมในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีการปะทะกันตลอดแนวชายแดนระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ตั้งแต่อำเภอพนมดงรัก อำเภอกาบเชิง อำเภอสังขะ รวมไปถึงในส่วนของอำเภอปราสาท ทำให้มี ห้า อำเภอ ยี่สิบห้า ตำบล สองร้อยเก้าสิบหก หมู่บ้าน ได้รับผลกระทบหนักได้แก่อำเภอกาบเชิง อำเภอพนมดงรัก อำเภอบัวเชษฐ์สังขะ และอำเภอปราสาท กระทบต่อผู้คนในพื้นที่เกือบ สองแสน คน กระทบต่อพลเรือนและก็ทรัพย์สินจำนวนมาก เบื้องต้นมีบ้านเรือนเสียหาย หนึ่งร้อยสอง หลัง วัด สาม แห่ง โรงพยาบาล หนึ่ง แห่ง และพื้นที่การเกษตรจำนวนมาก รวมไปถึงมีผู้คนบาดเจ็บ เจ็ด ราย เสียชีวิต สิบ ราย และหนึ่งในนั้นมีเด็กวัย แปด ขวบคือน้องน้ำโขง ขณะที่พลตรีวินไทยสุอารีโฆษกกองทัพบกได้กล่าวสรุปถึงที่กัมพูชาละเมิด สาม ข้อหาหลัก เรื่องละเมิดที่ปรากฏอยู่ก็คือกัมพูชายังใช้อาวุธกับฝ่ายไทยอยู่ โดยเฉพาะทุ่นระเบิด หลังข้อตกลงหยุดยิงแล้ว ซึ่งเป็นการละเมิดชัดเจน การใช้โดรนบินเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งต้องดูว่ามีการใช้โดรนหรือมีการเติมกำลังหรือไม่ และก็เรื่องของการยั่วยุถือเป็นการบิดเบือนข่าวสาร พลตรีวินไทยย้ำว่าให้ดูกรอบ สิบสาม ข้อ และขอฝากให้ ไอ โอ ที ช่วยดู ช่วงหนึ่งพลตรีซัมซุน ลิบันมินมูซา ผู้ช่วยทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยกล่าวว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้เดินทางมาเดี๋ยวจะมีการรายงานเป็นรูปธรรม เพื่อนำเรียนให้ทราบต่อไป อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้สังเกตการชั่วคราวได้มาเพื่อตัดสินใจว่าใครถูกหรือผิด แต่มาสังเกตว่ามีการหยุดยิงจริงแท้จริงหรือไม่ และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่อยู่แนวชายแดนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ